สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทาง ขออนุญาตหาว่า <laughs> คลิปแนวทางเยอรมันครับ ประจำค่ำคืนวัน จันทร์ที่ 14 นะครับ ก็มาลุ้นกันรอบแรกก่อนเนาะเบาๆก่อนครับ เยอรมันเดินไม่สวยครับ อังกฤษเยอรมันดาวโจนส์นี่เยอรมันขี้เหร่สุดครับ เนาะสำหรับคนชอบเล่นลองพิจารณาดีๆก่อนตามด้วยกันครับ ฟังผมเสร็จพิจารณาดูครับว่าชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ เยอรมันออกผล 23:50 น.โดยประมาณครับ เยอรมันวันนี้เด่นสุด 1 ครับ เด่นสุด 1 1201 1201 72 61 261 แล้วก็ 77 66 อันนี้กี่หางแล้วนะ 5 หางแล้วก็ 24 24 42 โอเค 42 ครับ 42 ร้อยมา2ครับร้อยมา2มา2ร้อยมา2คืออะไรก็212 202 272 261 277 266 242ครับเอาไปเล่น3ตัวเนาะมีทุนน้อยก็เล่นรูดเล่นวิ่งครับถ้า ทุนหนาหน่อยก็เล่นเจาะเล่น3ตัวนะครับก็ยังไงก็พิจารณาแล้วกันนะครับ เพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านเนาะก็เป็นเช่นนี้ครับหุ้นเยอรมันครับเจอทีดาวโจนส์ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับผม